อย่างนี้ นะครับ อันนี้คือเรื่องแรก ต่อมาครับ Senior เนี่ยที่เป็นกันประจำก็คือว่าตอนลงเนี่ยไม่สามารถที่จะไล่ transition หรือลำดับสวิงแบบ ทั่วไปได้หรือแบบมาตรฐานได้ เพราะเนื่องจากกล้ามเนื้ออาจจะมีความยืดหยุ่นน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะฝึกเนี่ยเราต้องฝึกอีกแบบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วพอเราฝึกได้แล้วค่อยขยับเข้าไปใกล้กับค่ามาตรฐาน นะครับ แบบฝึกก็คือให้เรานะครับ หันนะครับชิ้นลำตัวกับช่วงล่างเนี่ยไปเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ จากที่เราทำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่า มันก็กลายเป็นอย่างนี้ ทุบลงมา เพราะฉะนั้นให้เรารู้สึกว่าเราหันทั้งชิ้นเนี่ยครับก็คือลำตัวกับช่วงล่างเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันเลยคืออย่างนี้ หันอย่างนี้ นะครับ แล้วปล่อยมือเนี่ยครับของเราเนี่ยให้เบาๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดสิ่งที่ผมบอกตอนแรกก็คือ มือไปสร้างความเร็วอย่างนี้ เห็นไหมเวลามือสร้างความเร็วก็เราก็สร้างแค่แถวๆนี้ สร้างแค่แถวๆนี้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างก่อนที่มันจะมาถึงตรงเนี้ยระดับเนี้ยให้เราใช้ตัวกับช่วงล่างหันไปคู่กันก่อนได้เลยครับ เนี่ยพอมันลงมานี้ปุ๊บก็สร้างความเร็วแบบนี้ หันไปคู่กันก่อนเลยครับ สร้างความเร็วแบบนี้ นะครับที่หันไปคู่กันเนื่องจาก Senior เนี่ยจะไม่สามารถแยกหรือว่ายืด หรือผู้เล่นมือใหม่นะครับไม่สามารถแยกหรือยืดในส่วนของลำตัวแบบนี้ได้ไงเราก็เลยให้เขาหันไปชิ้นเดียวกันก่อนนะครับ เพื่อให้ตรงเนี้ยมันลงมาได้ง่ายก่อน สร้างความเร็วให้ได้ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแยกไอ้ตัวที่หันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปแยกเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเนื่องจากตอนนี้เราทำไม่ได้ เราก็ต้อง ค่อยๆขยับไปทีละนิด อ่าขึ้นไป หันทั้งหมดใช่ไหมครับ ปล่อยมันลงมาสร้างความเร็ว ขึ้นไป หันทั้งหมดปล่อยมันลงมา สร้างความเร็วครับ อยู่ทำอยู่แค่นี้ครับ แล้วเราก็ลองตีลูก หันทั้งหมดปล่อยมันลงมา สร้างความเร็ว หันทั้งหมดปล่อยมันลงมา สร้างความเร็วนะอย่างนี้ ครับแค่นี้เราก็ตีโดนลูกครับ แล้วก็ได้หลักการสวิงหรือแนวสวิงที่ถูก ก็จะไม่เป็นการเป็นขย่มตีครับ เนื่องจากแรงเราจะฟาดลงแล้วก็ชุดลำตัวไม่ย้ายครับ มันจะเด้งขึ้น เด้งขึ้นแนวนี้ไม่ได้ ครับก็ขึ้นแบบนี้ ย้ายทั้งหมดปล่อยมันลงมา แล้วก็ release ออกไปแบบนี้นะครับทางนั้นผู้เล่น Senior นะถ้าฝึกเนี้ย การ transition ก็จะเริ่มดีครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นค่ามาตรฐาน แต่มันจะขยับเข้าใกล้มาตรฐานมากขึ้นครับ จากตอนการย้ายเนี่ยทั้งหมดมีสี่ส่วน ตอนนี้เราอาจจะแยกให้เป็นเหลือสองส่วน นะครับ แล้วค่อยเป็นเพิ่มเป็นสามส่วนแล้วก็สี่ส่วนเป็นต้นนะครับ ก็ผู้เล่น Senior ครับลองฝึก drill นี้ดูครับ ก็จะช่วยให้เราตีกอล์ฟได้สนุกขึ้น แล้วก็ดีขึ้น แล้วก็แบบฝึกก็ไม่ยากเกินไปครับ